เรตติ้งใต้หล้า อี พี สอง ต่อ ธนภพ ยังเอาไม่อยู่ล่าสุดได้ไปที่ ติ้งลดลงจากตอนแรกที่ออกอากาศไปอาทิตย์ก่อนซะงั้น สำหรับใต้หล้าผลงานละครเรื่องใหม่ของพระเอกต่อ ธนภพ ลีรัตนาขจร ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือ เพลงขวัญ นัตยา ไบร์ท นรภัทร และเบญ เรวิญานันท์ ทางช่องOne สามสิบเอ็ด โดย อี พี ที่สองนี้ทำไปได้ หนึ่งจุดห้า ลดลงจาก อี พี แรกที่ทำได้ หนึ่งจุดหก เรื่องราวของละครจะเข้มข้นและดราม่าน่าติดตาม แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะชนกันจังๆกับตอนสุดท้ายของปมเสน่หาของช่องสามที่ฟาดเรตติ้งตอนจบไปที่ สามจุดหก และคงยังรอลุ้นกันต่อว่าแฟนละครจะเปิดใจให้ละครแนวนี้มากแค่ไหน และ อี พี หน้าจะถีบเรตติ้งขึ้นมาได้อีกหรือเปล่า